สวัสดีค่ะ ดิฉันพนีโรจนะเบญจกุล เป็นผู้บริหารศูนย์ของบริษัทนุชฟลายบางบัวทองค่ะ วันนี้เรามากับใครนะอีกคนหนึ่ง
อืมสวัสดีครับ
อ้าวพี่สวัสดีค่ะพี่เอื้อสวัสดีค่ะ
อ่า
พี่เอื้อเป็นไงคะแนะนำตัวด้วยค่ะ
ก็ผมเอื้อบางซ้ายครับ
ค่ะ
ก็กำลังจะเปิดศูนย์อยู่ครับ
อืมทีนี้เรามาดูแตงโมที่สวยมากพี่เอื้อดูซิเป็นไงแตงโมที่เพื่อเคยทำอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
ไหนใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่เด็ดได้ไหม
เน็ตเลยนี่
โหยบักเอ้นี่นี่ประมาณเท่าไหร่นะดูนี่โอ้ย
ประมาณเกือบห้าโลสี่
เกือบห้าโลเหรอคะ
ประมาณสี่โลครึ่ง
โอ้เดี๋ยวเอาลูกนี้ไปชั่งกันนะว่าเท่าไหร่ เรามาเยี่ยมเจ้าของพื้นที่เจ้าของสวนไปเราไปหาเจ้าของสวนกันค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
มากันจะ อ่า ได้ อ่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จบสวัสดีค่ะพี่ เชิญทางนี้ค่ะพี่บางนี้แล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าของสวนตัวจริงค่ะ ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะพี่
อ๋อผมจบอุตสามาศ อยู่
ประจบอุดอามาตค่ะ
ครับ
อยู่ที่
อยู่ที่ตำบล
ตำบลนางลือ อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัด
ชัยนาทค่ะ เห็นผลผลิตแบบนี้ เป็นไงพี่ดีใจไหมคะ
ก็ดีครับ
ก็ดีใจดีใจมากเพราะว่าเห็นจากสภาพแล้วเนี่ยโอ้น้ำหนักเยอะมากเลยเมื่อกี้แทบอุ้มไม่ไหว แล้วนี่พี่ตั้งแต่ที่เราทำการ ใช้ นุชฟอร์ไลฟ์มาเนี่ยตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยนะคะ พี่ประจบได้รับคำแนะนำจากใครคะพี่
อ๋อตอนแรกก็ดูใน
ดูในทีวี
ทีวี
ทีวีสื่อ
ทีวีจานดำค่ะใช้ นุชฟอร์ไลฟ์ยังไงบ้างคะขั้นตอนในการใช้อะค่ะ
ก็ตอนแรกใช้สูตรหนึ่งสามซีซีต่อน้ำยี่สิบ
ค่ะก็ใช้
เจ็ดเจ็ดวันครั้ง
ใช้สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่ง ในการ
ฉีด
ฉีดนะคะสูตรหนึ่งสามซีซีเท่านั้นนะคะสามซีซี
ฉีดพ่น สามซีซี
ต่อน้ำ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะคะ แล้วฉีดพ่นทุกๆฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันนะคะ
เจ็ดวัน ได้เดือนหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงเดือนดียี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันก็เปิดตาดอกใช้สูตรสอง
อ๋อประมาณ นะ ก็ประมาณเกือบเดือนนะคะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันเราก็เปิดตาดอกแล้วก็ใช้ใช้สูตรสอง
สูตรสอง
ในช่วงที่ใช้สูตรหนึ่งพี่ได้ใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีใช้อะไรไหมคะ
อ๋อก็มียาชลาบ้าง
มีใช้ยาเชื้อราก็ฉีดพ่นไปพร้อมกันแล้วก็มีปุ๋ยบ้างเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยไม่มี
ปุ๋ยไม่มีช่วงนั้นไม่มีไม่มีปุ๋ยเลย
ไม่มีปุ๋ยมีแต่ มีแต่ใช้ยาฆ่าแมลง
อ๋อมีแต่ยาฆ่าแมลงผสมไปตอนที่เราพ่นฉีดฉีดพ่นพร้อมกันเลยคือนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองเราสามารถฉีดพ่นไปพร้อมกับยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแมลงอะไรได้ทั้งหมดเลยประหยัดไหมคะพี่
ผสม ฉีดพ่นพร้อมกันเลย มันก็ประหยัด
ประหยัดไอ้ปุ๋ย
ใช้ สองไร่เนี่ยใช้ไปประมาณกี่ขวด
อ๋อสองไร่นี่ก็ใช้สองร้อยซีซี
กี่ สองร้อยซีซีมั้ง
อย่างละสองร้อยซีซี
อย่างละ
อย่างละสองร้อยสี่โอ้โหประหยัดมาก
อย่างละ อย่างละสองร้อยซีซีเอง
แล้วประหยัดปุ๋ยไหมครับ
ก็ปุ๋ยก็ใส่ไปแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวโอ้โห
ครั้งเดียวเองปกติใส่กี่กี่ครั้ง
ธรรมดาถ้าไปกับน้ำมันก็ต้องหลายลูกนะต้องสองลูกสามลูกเนี่ยนะ
หลายลูกแล้ว ใช้ไปลูกเดียว
ใช้ปุ๋ย
เออเนี่ย
ประหยัด
ลูกเดียว
ลูกเดียว
ปุ๋ยไปประมาณสองลูก
เออ
ปกติใช้สามเนาะใช้ไปแค่ลูกเดียวเองพอหลังจากที่มันติดตาดอกแล้วพี่ใช้อะไรต่อนะคะ
ก็ใช้สูตรสอง
สูตรสองนี่เราแอบพกมาด้วยสูตรสอง
ใช้สูตรสองผสมกันผสมกับไอ้สูตรหนึ่ง
ขวดเล็กขวดเล็ก นี่ค่ะสูตรสองในช่วงคาบเกี่ยวเนี่ยเราสามารถผสมกันได้ก็คือเท่าเดิมก็คือสามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็หลังจากใช้มาก็ดูมาตลอดเออมันก็งามขึ้นผิดปกติไหมคะ
ก็
งาม
ก็งามก็เหมือนเราใช้ปุ๋ยช่วยทั่วไป
ช่วงระหว่างใช้สูตรสองมาเนี่ยจนถึงระยะเก็บเกี่ยวเนี่ย กี่วันคะเนี่ย
ยี่สิบกว่าวันเพราะว่ามันนี่ละทิ้งไปต้องสิบกว่าวันแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาเลย
ยี่สิบกว่าวัน อ๋อค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรอีกเลยถูกไหมคะ
<laughs> จนถึงวันตัดเนี่ยไม่ได้ฉีดเลย ไม่ได้ฉีด
ตั้งแต่เราเริ่มใช้สูตรหนึ่งมาจนกระทั่งถึงวันที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยพี่ประจบ ใช้ทุนไปเท่าไหร่คะทุนอะ เนี่ยสองไร่ครึ่งเนี่ยสองไร่กว่าๆเนี่ย
สองหมื่น
สองหมื่นนะคะใช้นุชฟอร์ไลฟ์กลับไปได้ใช้ ต่างกันเท่าไหร่อะพี่
ก็ต่างกันไปครึ่ง
ครึ่งหนึ่งกลับคืนมาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
นี่คาดว่า จะได้ประมาณกี่ตันครับคาดคาดนะ
กี่ตัน
ก็ก็มันก็อยู่ประมาณสี่ตันที่
สี่ตัน
สี่ตัน
ที่เด็ดขึ้นมา
โลโลเท่าไหร่ครับ
โลเท่าไหร่
แปดบาท เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องต้องฉีดยาหลังก่อนจะเก็บเจ็ดวันเราต้องฉีดพวกเร่งแดงอีกครั้ง
เห็นรูปแล้วสวย อ่า ใช่
ค่ะคือปกติแล้วเนี่ย
ใช่
ก่อนระยะการเก็บเกี่ยวเจ็ดวันเนี่ยพี่ประจวบบอกว่า จะต้องฉีดยา
ฝึกเร่งแดงเร่งสี
เพื่อให้เร่งแดงแล้วก็เร่งสีให้มันเป็นสีแดงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกว่า
ใช่
ฉีดไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ฉีดเลยนะคะไม่ได้ฉีดเลยว่าไม่ได้
เพราะไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ฉีด
แล้วเคยผ่ามาดูยังคะมันแดงแค่ไหน
อ๋อพามาหลายเที่ยวแล้ว
แล้วเป็นไงคะ
ผ่านแล้วหวาน
ขายไปแล้วด้วย
เป็นไงขายไปแล้ว
นี่มาพาเลย
แดงไหมคะ
แดงหวาน แดงแดง
แดงมากไหมคะ
มาก
แดงมากแล้วรสชาติได้ชิมแล้วยังว่าหวานแค่ไหน
หวาน หวาน
เดี๋ยวเราไปชิมแตงโมกันต่อนะคะว่าแตงโมลูกที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยที่ที่พันนี้ถือเนี่ยมันจะหวานกรอบแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันต่อ
แตงโมฟองเลยเหรอ
ตอนนี้เราเริ่มเอาแตงโมนะมาชั่งดูนะคะว่าเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันประมาณ ลูกหนึ่งมันกี่กิโล ลองดูสิคะเนี่ยลูกกี่โลเนี่ยพี่ประจบ
ห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่งทีนี้ดูน้ำหนักขนาดนี้นะคะไปดูเรื่องความหวานนะคะความหวาน
เราจะมาดูเนื้อกันแดง
เนื้อแตงโมว่าแดงแค่ไหนอืมเดี๋ยวพี่เรามาผ่ากันเลย
อ่า มาพี่นก
นะ พี่น้องมาทาดูซิเอาลูกไหนผ่าก่อนก็ได้เอา
มาเลยมาเลยพาเลย
มีดมันไม่แข็งนะ
ไม่แข็ง
มันอ่อน
เนื้อโอ้โห โอ
โอ้โห้แดง
ย โอ้โห
โอ้โห
อยากกินแตงโม โอ้โห
ขายขาดไปเลยครับ
โอ้โห
มันจะเม็ดมันจะน้อย
เม็ดมันจะน้อยด้วยเห็นไหมคะปกติเม็ดจะเยอะไหมคะ
ถ้าลูกเล็กจะเยอะ
อ๋อมันจะมันจะเยอะหืมสวยมากเลยแตงโมลองผ่าอีกลูกได้ไหมคะเป็นไงบ้างเอา
อันนี้มัน
ดูซิพิสูจน์พิสูจน์
มันจะ
นู่นนู่นอะ
อันนี้เนี่ย
ลูกลูก โอเคโอเค
ถ้าเกิดว่ามัน
ดูสิผ่าหลายๆลูกดูสิเราไม่ไม่ได้กินข้าวเช้ามาวันนี้เรากะจะมากินแตงโม
มันมันนั่นไง แดง
โอ้โหอันนี้แบบแบบยิ่งยิ่ง
อ่า อีนี้เต็มที่
ยิ่งหวาน
อันนี้จะตกทรายแล้ว
เต็มที่
อ่าตกทรายเต็มที่
ตกทรายเต็มที่หวานมากๆโอ้ย
อย่างเงี้ยไว้อีกสามคืนสวย
ผ่าแจกไปเลยนะ
ผ่าแจกเลยเนี่ยเราได้ชิมแตงแตงโมกันหรือยังคะแตงโมไร้สารพิษค่ะ อืม
อันนี้มันธรรมชาติไม่ได้เร่งแดงไง
ค่ะใช่
เราไม่ได้เร่งเลย
เราไม่ได้เร่งแดงเลยนะคะเนี่ยที่พี่โจบอกว่าเราไม่ได้เร่งแดงเลยเราก็ธรรมชาติ
ไม่เร่งเลย
โชว์โชว์
ธรรมดาต้องฉีดแดงด้วยไงแต่ทีนี้เราไม่ได้ฉีดแดง
อันนี้เราไม่ได้ฉีดแดงเลยนะคะพี่ประจบบอก
นี่ครับ
โอ้โห
หอม
เดี๋ยวขอเอาน้องอังเอาชิ้นหนึ่งดิเดี๋ยวขอบ้างนะคะไหนดิ
โอ้ สุดยอด
หืม อืม
นี่เราไม่ได้เร่งแดงคือใช้ปุ๋ยตัวเดียวไง เพราะเราไม่กล้าใช้ตัวอื่นมาเดี๋ยว
อืม หวานมาก
ธรรมดาแตง
หวานจริงๆ
ธรรมดาแตงตัดมาใหม่ๆเนี่ย
ขอใช้มือได้ไหมขอใช้มือได้ไหมเป็นคนสุภาพอะค่ะอืม
ไม่ได้ ไม่ได้
หวานจริงค่ะ
หวานเอาอืม พี่ทานกันไหมคะหวานมากเลย อืมค่ะคือปกติแล้วแตงโมหน้าฝนเนี่ยจะไม่ได้แบบนี้นะคะ
หน้าฝนนี่เราต้อง
ค่ะ
แค่นี้เรากินแล้วเราสบายใจมากๆเลยค่ะ อย่าอิจฉาโน้นะคะอย่าอิจฉาโน้คุณอางพี่เอื้อนะวันนี้แบบ
อร่อยมากค่ะ
เป็นความภูมิใจของเราอย่างยิ่งเลยเนี่ย อืม
จะกินแตงไปเยอะเย้ยพี่สุรเชษฐ์
คุณชนะคุณสนชัยคุณนุชนุชคุณนุชเดี๋ยวนุชจะเอาแตงโมไปฝากนะคะ จากร้านนางเลอค่ะส่งแตงโมไปโดยตรงเลยค่ะ